เดี๋ยวเอาเจ้าเทาๆกลับบ้านก่อนนะครับ มาอยู่ร่มอยู่เงาตั้งแต่เช้าแล้ว โอเคละ เดี๋ยว ไปดู ว่า พิสูจน์ทราบ ว่าไม่ใช่วันศีลวันพระ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ออกไหม โอ้ออกอยู่เว้ย ใช่ใช่วันนี้เป็นวันสำคัญไง วันมงคล โอ้ ออก ใช่ใช่ใช่ ใช่โอ้ใช่วันนี้เป็นวันมงคล วันพืชมงคลใช่ ก็เลยออกให้ดูโอ้ใช่ใช่ใช่วันนี้เป็นวันสำคัญ โอ้ถูกต้องถูกต้อง โอ้ถึงว่า เหตุที่ออกคือวันนี้เป็นวันพืชมงคล โอ้ใช่ใช่ลืมนึกไปเป็นวันสำคัญ อีกหน่อยก็เป็นวันพระ วันศีลวันพระ แต่ที่นี่ไม่ออกอะช้ามึงไม่ออกให้ข้าดูหน่อยวะ ฮะ ออกให้ดูอีกหน่อยเร็ว เร็วเร็ว เปิดให้ดูอีกหน่อย ข้าก็อยากเห็นเหมือนกันวะ เปิดให้ดูหน่อย ก็รับแสงทั้งวันแล้วนี่ เปิดดิ อิ่มไหมลูกกินอิ่มไหม กินอิ่มไหม อิ่มไหม อิ่ม ถ้าขึ้นนอนกับไอ้ชาเด้อ กินอิ่มแล้วนอนกับไอ้ชานะ เข้าใจไหม ข้า สุยให้มันเปิดไฟให้ดูไม่เปิดไฟให้ดู สุยบอกว่าเปิดไฟให้ดูน้อยไม่เปิดให้ดู อ่ะไป นอนกับไอ้ชาเด้อ ไปขึ้นไปนอน ไป ขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน ไป ไปนอนกับไอ้ชา ปุ๊บไป เอา กลับขึ้นมาเหรอ บอกว่าให้นอนกับไอ้ชามัน กลับขึ้นมา ชามันลอยมาไปดูไป นอนกับชาไปลูกไป ไป นอนกับชาไป เร็ว เร็ว ยังไม่ได้เวลาเหรอ ไม่ถึงเวลานอนเหรอ ใช่ไหม ยังไม่ถึงเวลา ใช่ไหมลูก ยังไม่ถึงเวลานะโอ้ เข้าใจ เข้าใจ ยังไม่ถึงเวลา ยังบ่ถึงเวลานะลูกเนาะ รอก่อนเนาะ ยังไม่ค่ำเนาะ ยังไม่มืดพอเนาะ เค เค เข้าใจ ยังไม่มืดพอ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจได้ โอเค รู้ว่ายังไม่มืด <laughs> ไม่ออก พอดีเอ้ย ไม่ออก ไฟที่ระเบียงห้องนอนไอ้ชายไม่ออก บอกว่าเปิดให้ดูอีกหน่อย FC อยากดู ไอ้ชาเอ้ย มึงทำไมไม่เปิดให้เพิ่นดู ฮะ วันนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงทั้งวันเลย รับพลังงานก็เต็มที่เลย ฮะ ที่เตินออก ทีนี้ทำไมมันออกให้เพิ่นดู อ๋อ มันไม่ใช่วันศีล มันแค่เป็นวันมงคล วันพืชมงคลบ่ได้ มันเลยบ่ออก อ๋อ รู้ละ รู้ละ โอเค เข้าใจ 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 พอจะรับรู้ได้ เข้าใจอยู่ ไป ข้ากลับบ้านละ โอ้ กล้วยที่โดนแดดฟาด จนมานแดด เดี๋ยวค่อยตัดไปอุก กินได้อยู่นี่ แม้นแดดจะฟาด บ้านละ กลับบ้านแล้ว